ตัวง้างเบรก ที่เฮียถามผมนะครับ แล้วที่ผมบอกว่า มันจะอยู่ที่ตู้ control ใช่ไหมครับ ถ้าปกติทั่วไปเนี่ย เราเนี่ยเขาจะเป็นแบบตัวง้างแบบ เป็นสลิงโผล่มานะฮะแล้วก็เป็นมือง้างนะฮะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตัวอย่างให้ดู ซึ่งผมไม่ใช้นะครับ ของเราจะเป็น UPS นะครับสั่งจ่าย ไฟง้างเบรกตั้งหากเลยนะครับ อันนี้คือตู้ตั้งไว้ยังไม่ได้วายนะครับ <coughs> แต่ตัวนี้ทำงานเห็นไหมฮะแสงมาแล้วนะฮะ คือกดปุ๊บมันก็จะสั่งให้เบรกง้างเลยนะฮะใช้แบตเตอรี่ของมันต่างหากนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนพร้อมๆกับแบตเตอรี่ UPS แล้วก็แบตเตอรี่ตัวหนึ่งที่อยู่หลังคาลิฟต์ จะมีทั้งหมด3ชุดนะฮะ ไฟฉุกเฉินอิสระจะมีทั้งหมด3ชุดนะครับ ข้อดีของมันก็คือ ก็นี่แหละครับข้อดีผมพูดผิดถ้าเป็นข้อเสียของไอ้ตัวง้างเนี่ยคือถ้านานๆไปเนี่ยสนิมมันเข้าไปกินข้างใน นะฮะพอคนไม่รู้เนี่ยไปง้างปุ๊บเนี่ยแล้วมันง้างแล้วมันติดนะฮะเราถอยมือไปแล้วมันไม่เด้งกลับนะฮะอันนั้นคืองานงอกนะฮะ ทุกวันนี้นะครับ ถ้าตามระบบมาตรฐานของต่างประเทศเขาเนี่ย เขาจะใช้ตัวนี้หมดนะครับ ตัวง้างเบรกนะครับ เนี่ยครับ ตัวง้างเบรกที่รอ ขึ้นตาชั่งนะครับ เป็นตัวง้างเบรกของลิฟต์ไม่มีห้องเครื่องนะครับ ซึ่งแบบนี้เราไม่ใช้นะครับ เพราะถ้านานๆไปเนี่ยนะครับ นานๆไปเนี่ยสนิมกินอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ5 ปี 10 ปีเนี่ยสนิมกินเนี่ย มันไม่ได้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะไปหยอดสลิงไปดูแลมันได้ขนาดนั้นนะฮะ อันเนี้ยเขาไม่ใช้แล้วนะครับถ้าตามมาตรฐานของยุโรป ไม่ใช้แต่มันต้องมีนะครับเพราะว่าช่างติดตั้งเขาต้องใช้นะครับช่างติดตั้ง เอามาให้ช่างติดตั้งใช้หลังจากที่ช่างติดตั้งอ่ะ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับก็เอามาทิ้งไว้อย่างเงี้ยครับบางทีผู้รับเหมาเขาก็ขอเราก็ให้ไปนะครับ